เพราะฉะนั้นเอาให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกยิงอย่าแพ้ Zentiar สู้ไม่สู้
สู้ เรื่องคำ
ต่างฝ่าย ก็จะมี
เป็นลูฟี่อะไร
แค่ไหน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วน้องเริ่มแล้ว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 มึงอย่าหลุดถอยขึ้นมาเร็ว
เดินไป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 ดิเดินไปดิเดินไปเดินไป
ดิดันไปดิ
ขวานิดนึงอ่ะ
ไฟกลางขึ้นมารวมกันหน่อยขึ้นมาแพ็คหน่อยไฟกลาง
ได้ศพ
ขึ้นมาหน่อยอยู่ไฟกลางกลางสุดดีๆ
รอรอรอสั่งเอาค่อยเอานะ
รอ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 
รอสั่งเอาค่อยเอา
ปืนนวดไปก่อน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 
นวดก่อนนวดให้มัน
ชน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 ให้ขึ้นมาเหยียบ
ตรงกลางชนชนดิ
เอาเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนยังไม่ตายบอลแข็งบอลแข็งมากบอลแข็ง
ปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
ไหลศพมา
ศพมา
ศพมา
ไป
ไปดึงศพไปดึงศพไปน้องดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
มาดันสูงกว่านี้หน่อย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ศพได้เยอะจัด
ทิ้งเลย
ไหวชิวน้องไหวชิวไหวชิว
ได้เยอะ Zentiar ศพมึงได้เยอะศพมึงได้เยอะ มึงกลับเสร็จแล้วมึงวิ่งวิ่งเล่นตรงกลางมึงวิ่งเล่นตรงกลาง Zentiar มึงเล่นตรงกลาง Zentiar มึงวิ่งเล่น
ศพไปด้วย
ขวากลับมาขวาตาม
มึงเล่นมันมึงวิ่งมาเล่นตรงกลาง Zentiar มึงเล่นตรงกลางมึงเล่นตรงกลาง
ตามกูตามกู
ไอ้เหี้ยเล่นดีๆดิผัดผัดมึงทำดีๆดิผัด
ปืนปืนปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ศพมาดึงศพมาเลยศพมา
ศพขวาหลังนะ
แข็งมากบอลแข็งมากกระศพขวาหลังปืนมาเล่นขวาหลังนะปืนเล่นขวาหลัง
ดึงศพมานะดึงศพมาอีกนะ
ปืนล้มปืนล้มฝั่งขวาสองตัว
เอาเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
ตายกันให้หน่อยกันให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้กันให้หน่อย
ทำศพลึกหน่อยดิ
ปืนจะทะลุที่ปืนซ้ายปืนซ้าย
ไปดิเนี่ยมันร้อนเยอะเห็นไหมเนี่ยดึงไปดิดึงไปดิทำหน่อยทำทำทำ
ปืนปืนลุกปืนลุกปืนลุก
เล่นปืนซ้ายหน่อยเล่นปืนซ้ายหน่อยคนเดียวคนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
หน่อยยิงกัดไว้หน่อย
มาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อย
ไหวไหวน้องไหวชิวไหวชิวมึงไหวมึงไหวเลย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 
เฮ้ยยิงหน่อย
ปืนตรงกลาง
ปืนเข้ามากลางไฟปืนมาก
กูบ้านกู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 หลังบ้านมันได้หมดเพื่อนกูกูหลังบ้านมันได้หมดมึงกลับมาเล่นตรงกลาง
คนนึงซ้ายซ้ายรับซ้ายหน่อย
มึงมาซ้ำปืนซ้ายตัวหนึ่งดิไอ้บอสมันซ้ำไม่ตาย
กวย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 พี่กวย
ตายแล้วตายนะ
ตายกูยิงยิงดิยิงดิ
วอมึงยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหายเจ็ด
เซตหลังบ้านฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่มาคัดมาคัดฟังพี่มาคัดเซตหลังบ้านกับน้อง
มาแล้วมาแล้ว
เราเยอะไปไหมพี่
เอาดิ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 แปลเพื่อนมาแปลเพื่อนมาฟังแปลเพื่อนมาฟังฟังกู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 แปลเพื่อนมาแปลเพื่อนมาฝั่งซ้ายแปลเพื่อนมา
มึงกลับไปเล่นไฟใหญ่มึงกลับไปเล่นไฟใหญ่มึงกลับไปเล่นไฟใหญ่
ศพมาหน่อย
ไอ้ปืนตัดกลางไฟดิ
เซนเทียกลับเล่นไฟใหญ่เซนเทียกลับเล่นไฟใหญ่
เห็นไหมความมือความมือ
ยิงให้แล้วเบรกให้เบรกให้เบรกให้หมดกูเบรกให้หมด
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้มึงเล่นเยอะเซนเทียมึงกลับไปเล่นมึงกลับไปเล่นกับเพื่อนมึงกลับไปเล่นกรุ๊ปใหญ่
ซ้ายเยอะไป
มารับที่บ้านดิ
ซ้ายเยอะไปซ้ายเยอะไป
ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไม่ต้องมาสายไม่ต้องมาสาย
กับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไป
ทิ้งเลยศพทิ้งเลยศพทิ้งเลยศพทิ้งเลย
สวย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 จะวินแล้วจะวินแล้วขอกินกินอย่าให้มีตัวหลุด
ซ้ำซ้ำไว้ไวหน่อยได้ไหมซ้ายเนี่ยซ้ำนานละ
ตายดีเด็กเหี้ย
จะให้ป้อม
คนเดียวคนเดียว
เหี้ยตัวไหนชื่อเอ็มโบโมโบโมเหี้ยเสี่ยวเลยมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ย
ระวังกับพูดนะ
เก่งแต่เพื่อน
มาเชียร์เข้าไม่เอา
ไอ้สัตว์ถือปืนก็โง่ไอ้เหี้ยเลือกหน่อยนะคนถือปืนอ่ะไอ้สัตว์เก่งแต่เบมเพื่อนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเอามาเชซ้ำเลยเอามาเชเลยมาเชเลยน้องหยีหยีเอามาเชมา
เอามาเชียร์บวกอะเอามาเชียร์บวกหยีไป
มึงอะมึงอะตัวเสี่ยวแหละไอ้โบโม่เหี้ยอะไรมึงอะตัวเสี่ยวเลยกูจะบอกให้ตัวกากมึงไงฟอร์มเก่งไงฟอร์มแอคไงฟอร์มเลียไงมึงฟอร์ม
หยีเอาให้หยีซ้ำไปดับไป
ฟอร์มแอคฟอร์มเลียไงกูจะบอกให้
เสียงพี่ด่าถึงฝั่งนี้เลยนะพี่
โบโม่เหี้ยอะไรอะ
เสียงมาถึงนี่เลยเสียงอย่างไกลอ่ะ
หัวฮะ
ไอ้ตะโนมันตายยังถ้ายังตะโนกับบังเอาถือสนับขึ้นมา เอาแรงขึ้นมา
จะบอกให้นะไอ้โบโม่นะมึงอะตัวเลียเลยมึงตัวเสี่ยวเลยชื่อก็เสี่ยวไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรไอ้โบโม่ชื่อก็เรียกยากไอ้เหี้ย
เออครับครับน้องชาย
ไม่ได้เก่งเลยมึงเก่งแค่ในรูมึงเก่งแค่ในรู
สนับหนึ่งออกเลย
เสี่ยวเลยยี่หัวทองไอ้สัตว์ตัวเสี่ยวเลยยี่หัวทอง
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมึงกับที่เดิมกับรู
เสี่ยวไอ้เหี้ยหัวทอง
มึงกับรูมึงไปเอ็มโบโม่มึงกับรูมึงไปไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของมึงไอ้เหี้ย
เสียงมัน
จำไว้ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมึงดับความมั่นไงเจอกูดับความมั่นไงมั่นใจหรอมั่นใจหรอมึงมั่นใจหรอไอ้สัตว์มั่นใจหรอ
ยิง
ไปยิงยิงยิง
ดัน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 ชนเลยชนเลยชนเลยขึ้นมาได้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 ขึ้นมา
ดึงเพื่อนดึง
เซนเทียเซนเทียไม่แย่เซนเทียไม่แย่เซนเทียไม่แย่มึงมาเล่นตรงกลางเซนเทียเล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเอาเพื่อนกลับมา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 
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนกลับมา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 
มันมาด้วยดึงศพมันมาด้วยคุยเลยไอ้ฝั่งคุยเลย
มาเพื่อนกลับมามาเพื่อนกลับมามาเพื่อนกลับมาชิวชิวไอ้สัตว์ไหวมึงไหวมากไอ้เหี้ยชิวไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยชิว
กลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
เล่นง่ายมากไอ้สัตว์สบายมาก
เยอะทำศพเยอะทำศพหน่อยหลายศพหน่อยหลายศพ
เฮ้ยกลับมาเล่นกลางไฟดิกลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟ
นะต้องทำศพนะ
เอาศพไปไหนใครทำศพอ่ะ
ตรงนี้ตายสองตรงนี้ตายสองไปหิ้วต้นไม้ตายสอง
พี่พี่จอนขวามือยิงขวาหน่อยพี่จอนยิงขวาหน่อย
เซนเทียกลับมาเล่นตรงกลางเซนเทียกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางเซนเทียกลับมาเล่นตรงกลางอย่าแยกอย่าแยกซ้ายขวาอย่าแยกซ้ายขวากลับมาเล่นตรงกลางเซนเทียกลับมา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 
ขึ้นมามึงขึ้นมาฮัลโหลมึงขึ้นมา
มาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อย
เดินไปช่วยเพื่อนหน่อย
จอนระวังหลัง
มันดัน
ซ้ำดิน้องซ้ำมาคัดซ้
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะดูเพื่อนด้วย
กลับมาเล่นตรงกลาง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 
ปืนล้ม
กลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
กลางมาลงตรงกลางหน่อยปืนโฟกัสตรงกลางหน่อย
ไปเล่ นกลางหน่อยไปเล่นโฟกัสกลางหน่อย
มาถึงบ้านมาถึงบ้านมึงเอาดิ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 เนี่ยปืนเนี่ยทะลุมาเนี่ยมึงเอาปืนก่อน
ผู้หญิงทะลุมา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 พัด
กูโง่ไอ้เหี้ย
เออบ้านเราแตกเนี่ยฮัลโหลมึงดันไปเอาศพเพื่อนดิมึงดันไปเอาศพเพื่อนดิมึงดันไปเอาศพเพื่อนเลย
ทำอะไรกันวะ
มึงโถมไปเอาบ้านมันมึงโถมไปเอาบ้านมันเปลี่ยนบ้านนี้เปลี่ยนบ้านนี้เปลี่ยนบ้านนี้มึงดันไปเอาบ้านเราดิ ดันไปชุบบ้านนี้ดันไปชุบ
โยกบ้านฮัลโหลฟังฟังกูมึงต้องโยกศพมึงเอาศพมาเอาศพมาไปเอาศพมาน้องไปเอาศพมา
ตัวไป
ศพมาดึงศพมาเข้ามาชุบนะเข้ามาชุบบ้านเรานะตรงรถตรงรถ
ฮัลโหลมันด่าพ่อกูเฉยเลยมันด่าพ่อกูเฉยเลย
เป็นไรไม่เป็นไรโกโก้ศพเยอะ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 ศพ
ตรงบ้านมึงเหยียบไปเลยบ้านมันแตกแล้ว
บ้านมันแตกแล้วนะบ้านมันแตกแล้วนะ
ดึงศพมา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 เอาศพไปไว้บ้านมันเอาศพไปไว้บ้านมันฟังกูเอาศพไปไว้บ้านมันมึงเอาศพไปไว้บ้านมันมึงเอาศพไปไว้บ้านมันโยกศพเลย ไหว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 ยังชิวชิวมากน้อง
โฟกัสโฟกัสหลังไฟเราหน่อยดิ
ยิงเราหน่อยฮะ
โยกมาบ้านมันดิมันหน่อยดิโยกมาดิ
ปืนเราไปไหนหมดวะ
มันตายเยอะนะ
มันแยกเกินไปแล้วนะ
ศพอยู่นะคุมศพอยู่นะฮัลโหลกลับมาช่วยกูหน่อยดิ
กลับไปกลับไปช่วยเพื่อนกูโดนซ้ำอยู่ตรงกลางกูโดนซ้ำตรงกลางย้ำกูโดนซ้ำตรงกลาง
เอ้ยมาช่วยผัดดิมาช่วยผัดตรงกลางหน่อย ไอ้ผัดมึงวิ่งออกมาไอ้ผัดมึงวิ่งออกมา
มาหน่อย
ทะลุปืนมาทะลุคนนึงมาทะลุมาบ้านมัน
ช่วยไปหน่อย
กูโดนซ้ำ
ช่วยไปหน่อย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 กูช่วยเองก็ได้
แยกศพแยก
เล่นไกลไปโบ๊ท
เรียกปืนดิ
รู้ทะลุมาเล่นกับเพื่อนหน่อยเพื่อนเล่นไกลอยู่
เยอะหลังบ้านเยอะ
เฮ้ยไอ้โหลดึงเฮ้ยหลังบ้านอย่าแยกดิดึงดึงศพมาไว้บ้านเขาดิดึงศพมาบ้านเขาดิดึงศพมาบ้านเขาดิ
ปืนรถมันปืนรถมันปืนรถมัน
มาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำฟังมาซ้ำซ้ำ
กันแล้ว
เซนเทียใครไม่ใช่หลังบ้านมึงมึงไปเล่นตรงกลางใครไม่ใช่หลังบ้านไปเล่นตรงกลางขออีกขาดขออีกขาดขออีก
ยิงลมเยอะมาก
ทะลุขวาลุขวา
ยิงยิงไป
ถอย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 ใครไม่ใช่ใครไม่ใช่หลังบ้านกลับไปเล่นตรงกลาง
ทะลุขึ้นมาเล่นหน่อยมาเล่นขวาหน่อยดิทะลุมาเล่นขวา
ให้โฟกัสปืนให้หน่อย
ไปเล่นไฟกลางหน่อยไปเล่นไฟกลางเยอะๆดิ
โฟกัสปืนให้หน่อย
บ้านเสร็จขึ้นซ้ายมา
กูกำลังเคลียร์ขออยู่นึงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าแย่งกัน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 ฮัลโหลหลังบ้านมันเคลียร์ฟังหลังบ้านมันเคลียร์มึงเอามาไว้หลังบ้านมัน
เอ้ยมึงดึงศพไปดิกองเนี้ยดึงศพไปดิดึงศพไปดิ
ช่วยป๊อกหน่อยไปช่วยป๊อกเล่นหน่อยไปช่วยป๊อกเล่นหน่อย
มึงเคลียร์ โซนซ้ายให้ ได้มึงเคลียร์โซนซ้ายให้ได้
กลางไฟดันช่วยกลางไฟ
บ้านมันดิเฮ้ย
ปล่อยปล่อย
เฮ้ยตรงตรงนี้ปล่อยเลยกูเล่นเองพี่พี่ผัดยิง
ใครถือศพไม่เข้าวงไฟใคร
พี่ผัดยิง
ถอยเลยถอยเลยใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปใครไม่ใช่หลังบ้าน
เล่นเองไปดิไปดิปันไป
ขึ้นไป
หลบหลบหลบ
โอ้
ให้หน่อยดิให้หน่อยดิวิ่งอ่ะ
มาเลยพี่ดึงศพมาเลยดึงศพมาเลยทิ้งรถทิ้งรถเลยดึงศพมาทิ้งรถเลย
ไอ้กูตัวล้มนะตัวทุบล้มแล้ว
คุยอะไรสัตว์
สวยน้องฮัลโหลปืนมึงขึ้นไปหมดเลยเดี๋ยวกูเล่นหลังบ้านให้ไป
เพื่อนหน่อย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 
ฮัลโหลศพฝั่งซ้ายสองศพสามศพดึงมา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 ดึงไปข้างหลัง
กลับมา
ดึงไปข้างหลัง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 ดึงไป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 
ศพติดมือ
ดึงไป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 ไปไว้ไปไว้บ้านเลยเอาไปเอาศพไปไว้บ้านเลยเอาศพไปบ้านเลยเอาศพไปบ้านเลยน้องเอาศพไปบ้านเลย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 สวยตายมึงนี่มันโง่จริงๆนะ
เราตายเพื่อนนอยตรงนั้น
เอาศพเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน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 น้องดึงศพไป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 
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ท้ายของเอาเอาฮะ
หมดละ
ได้ด่าเลยยังไม่ถึงยังไม่ถึงกองกองกองขยะเลย
ดำโดนด่ารู้หรือเปล่า
ไปแพ็กกลางให้แน่นๆดิแพ็กกลางให้แน่นๆแน่นๆยิงเพื่อนเอาไว้นะ
เดินเดินเดิน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วยิงไปยิงไป
ดันดันเยอะเหยียบเพื่อนไปก่อน
ปืนปืนกลางสามเลย
มันเปิดแล้ว
เฮ้ยมันเปิดแล้วดึงดีชนชนเพื่อน
ชนเลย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 
ไปกลางดันขึ้นมาไปกลางดันขึ้นมา
ดึงเพื่อนหน่อย
ตาย
ล้มนะล้มนะ
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ล้มล้มล้มสองซ้ายซ้ายซ้ายล้ม
ไปดำไป
ปืนเยอะนะไปลงไม่ได้
ไปกลางดันขึ้นไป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 ไม่ต้องล่นไม่ต้องล่นไม่ต้องล่นไปเอ้ยเพื่อนตายซ้ายเพื่อนตายซ้ายเซนเทียเพื่อนตายเพื่อนตายยิบหน่อยตรงตรงมาเออยิบยิบยิบ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้อย่าเล่นตัวเดียวกันเยอะเอาศพมันไปด้วยฮัลโหลเดฟ
เซนเทียเซนเทียเล่น
วอสิบเก้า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 เดฟ
มันทะลุมาทะลุมา
บ้านจริงหน่อยหลังบ้าน
วอยี่สิบหกไอสัตว์วอยี่สิบหก
ปืนขวาปืนขวาขอขอนั้นนึงปืนขวา
เล่นไปกับฟัน
เซนเทียเล่นตัวกลางเซนเทียเล่นตัว
ยิงหน่อย
ปืนล้มปืนขวาล้ม
มึงมึงมึงรีบป๊อกเพื่อนตายเยอะนะ
เพื่อนออกจากมือมันดิดึงเพื่อนออกจากมือมันหน่อย
ดึงเพื่อนมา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 
นะหนูย้ายศพ
เอาเพื่อนไปกูโดนล้อผ่านกูโดนล้อ
กูต้องกลับมาเล่นกับบ้าน
เดี๋ยวกูวิ่งกลับเข้าบ้านละ
พอไกลเกินไกลเกินพอ
ทิ้งเลยทิ้งเลยพี่พี่
กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำอยู่ฝั่งขวา
หน่อยดึงศพมาหน่อยเลย
ไปกลางไปกลางหน่อยไปกลางหน่อย
เพื่อนโดนคนนึงเห็นเปล่า
ฮัลโหลหลังบ้านนึงศพมาซ้าย
ยังนี่เล่นไปเล่นไปเล่น
ยิงซ้ำเลย
เฮ้ยปืนปืนมาเล่นซ้ายได้ปะ
แก้ขวาแก้ขวาหน่อย
เอาศพไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายไม่ได้ซ้ายไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะวิ่งขึ้น
ปืนขวาล้ม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังบ้านเยอะ
กันให้หน่อยนะ
โดนปืนยิงนะ
เยอะลง
ศพซ้ายนะ
หน่อยหน่อยปล่อยตัวไปปล่อยตัวไป
ศพ ซ้ายศพซ้าย
ยิงดิยิงดิใส่หมวกไอ้ตัวใส่หมวกยิงดิ
พี่จอนตัวนี้ปืนตัวนี้ปืน
สองตัวอยู่ขวา
ศพมันตะกูศพมันตะกู
ปืนปืนยิงกัดไว้ขัดไว้ขัดไว้
เซนเทียมาเล่นขวาเซนเทียเซนเทียเซนเทียมาเล่นขวาเซนเทียมาเล่นขวา
ขัดไว้ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยตัวที่วิ่งไป
ไฟกลางมาเล่นขวาไฟกลางมาเล่นขวาเซนเทีย
มึงเอาปืนมาดิ
กลางไฟปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยนะ
ยิงเลี้ยงดีๆดิยิงเลี้ยงดีๆดิ
ซ้าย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 
ปืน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 
ปืนกลางไฟปืนกลางไฟ
มาเล่นตรงเนินมาเล่นตรงเนิน
สองตัวปืนกลางไฟ
ยิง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 
มึงเอาปืนตรงกลางก่อน
โหลมึงเอาไซส์
มาปืนก่อนปืนเยอะ
ยิงให้หน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
ให้หน่อยมันทะลุมาหมดเลย
ไอ้หลังบ้านเขาไปโยกโยก
เล่นหลังบ้าน
ไปโยก
ตายปืนตาย
กับกับโยกศพมากลับบ้านเขา
กลับมากลับมาเอาศพมาหลังบ้านเขา
มันทะลุแล้วมันทะลุแล้วไปดึงศพไปดึงศพบ้านเราหน่อยไปดึงศพบ้าน
ปืนปืนปืนฝั่งกูปันปืนปืนไปฝั่งโน้นเอาไปฝั่งโน้นเอาไปบ้านมันปืนปืนปืนเปลี่ยนบ้านแล้วนะปืนมึงอย่าหลุด point นะปืน
ส่งศพมาบ้านข้างหลังบ้านนะคะ
ตาย ตายไฟตายไฟ
มาดึงศพมาดึงศพ
ทำดิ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 
ฟิตไว้ฟิตไว้ตรงนี้
ศพศพกูเนี่ยศพ
ขวาดิ
ปืนเนี่ย
ตามมาเพื่อนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนฝนอยู่ไหนฝนอยู่ไหน
มึงหมดศพมาอีกฝั่งดิมึงเอาศพย้ายโยกมาอีกฝั่งดิถ้ามันบนขวามา
มันบ้านมันบ้านมันศพมาบ้านมัน
โยกศพมาอีกฝั่งดิมันจะทะลุมาเนี่ยฝั่งเนี้ย
เซนเทียตรงนี้เยอะเกินเซนเทียตรงนี้เยอะเกิน
เยอะนะเยอะนะ
กูกลับเหยียบศพให้กูกลับเหยียบศพให้กูกลับเหยียบศพให้
เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ไม่ใช่อ่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลับกลับขึ้นไปนะ
ไหวแล้ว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 พวกเหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
มันจะหมดแล้วเซนเทียมันจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะโดนสามศูนย์กันเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากทรงไอ้สัตว์ทรงเยอะอย่างเดียว
เฮ้ยเหลือคนเดียวมึงต่อยก่อนมึงต่อยก่อนกูจะไปบัฟแป๊บนึง
มึงต่อยมึงต่อยมึงต่อยไว้มึงเก็บไว้ตัวนึงมึงมึงมึงต่อยมึงต่อยไปมึงต่อยเลี้ยงไปมึงมึงต่อยเลี้ยงให้เพื่อนด่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
โง่อยู่กองนี้หรือเปล่าวะพวกโดนกูอีกแล้วว่าสามศูนย์ในเหี้ยมึงมันเสี่ยวจริงนะกูจะบอกให้มึงอะตุกกากเลยจะบอกให้นะกลับรูดีกว่า
บอกดีที่มึงหัวโล้นเพราะมึงเล่นไม่เป็นทรงอ่ะ
แล้วตายไหมไหล
ตรงนี้มึงไม่ไหวมึงกลับรูไปเหอะตรงนี้มึงไม่ไหวเว้ยเหี้ยมึงเก่งตรงไหนเนี่ยมึงเก่งตรงไหนเนี่ยฮะมาเบมมาเบมพวกกูมึงเก่งตรงไหนวะมาเบมพวกกูเนี่ยฮะไอ้เหี้ยกลับรูไปเหอะไปไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เสี่ยวชื่อก็เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไอ้ตีนะไอ้เด็กเหี้ยนะไอ้สัตว์มึงน่าใส่ร้ายป้ายสีกูนะไอ้ควายตัวตลก
ไปไปออกธนวัฒน์หนึ่งคำนี้
ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยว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 ขึ้นไปดิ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 
ไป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 
น่าเหยียบเพื่อนก่อนนะ
เป็นไว้นะ
ไปเริ่ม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 
ชนเลยชนเลยชนเลย
มันชนนะมันชนมันชนมันชน
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนด้วย
ปืนล่อนปืนล่อนปืนล่อนระยะปืนล่อนระยะได้
เดฟดันขึ้นมาเดฟเดฟดันขึ้นมา
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ดึงศพมาดึงศพมา
หนึ่งเพื่อนหน่อยหนึ่งเพื่อนหน่อยหนึ่งเพื่อนหน่อย
ดึงศพเพื่อนด้วยดึงศพเพื่อน
เชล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 ไอ้เหี้ยเล่นเชล
ตายตาย
ไหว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 เด้ไหวเอาศพมันมาด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยน้องไม่มีอะไรเลยน้องมันไม่มีอะไรเลย
หน่อยชุบเพื่อนหน่อย
สามให้หน่อย
ศพมาอีกศพมาอีก
กันกันกัน
เพื่อนตายเยอะ
ดูนะยิงหน่อย
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนกลางไฟด้วยช่วยเพื่อนกลางไฟด้วย
เอ้ยซ้ำซ้ำมีหน่อยซ้ำมีหน่อย
ตัวตัวจะล้วงเนี่ยมาทำหน่อยมาทำหน่อยมาทำหน่อย
ปืนเขาอยู่กับผมนะ
กูให้ตายเอาเอา
ปืนปืน
มาด้วยดึงศพมาด้วยช่วยเพื่อนกลางไฟด้วย
ปืนปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยเอาปืนปืนหน่อยปืนปืนอยู่กับผมคนนึงเนี่ย
ทำกูให้ตายอ่ะ เอากูไม่มีวันตายกูเป็นเทวดา
เออแล้วตายเมื่อไหร่ควายแล้วมึงตายไหมไอ้เหี้ย
โซนโซนโซนบ้านเราก่อนได้ไหม
ดันไปก่อน
เคลียร์หลังบ้านนี้มาเคลียร์เคลียร์บ้านให้หมดเลยเคลียร์บ้านให้มันเสร็จเลยเคลียร์บ้านให้เสร็จเลย
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนขึ้นมา ไป
ไม่ไม่ต้องดันไม่ต้องดันปืนมึงไม่ต้องดันมึงไม่ต้องดันมึงเอาตรงนี้ให้เคลียร์จะพอไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแล้วมึงกลับมาเหยียบหลังบ้าน ฟังที่ยังอยู่มึงกลับมาหลังบ้านให้หมด
ซ้ำเลยซ้ำเลย
กลับมาถอยมาถอยมา
มันแตกนะบ้านมันแตกนะบ้านมันแตกนะ
สวย
ยิง
กูอยู่นี่หลังบ้านกับมันสองคน
ซ้ำมึงซ้ำมัน
สวยสวยพี่ เยอะพี่ปอยูไปเยอะ
เอาปันหน่อยปันหน่อยเอาปันหน่อยปันตายหน้ากู
มาอีกดึงศพมาอีกดึงศพมาอีก
นี่ดูนะนะศพตรงนี้
ใจเย็นน้องใจเย็นได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้พี่ปีนให้ยาวใจเย็นได้พี่ปีนให้ยาวใจเย็นได้
นั่นน่ะเออมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยใครน่ะไม่ต้องชุบไม่ต้อง
สวย
รู้เลย
คนเราคนเราไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไปที่ละเว
เออมึงรู้เลย
เออดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยนะ
ดึงศพมาดึงศพมา
เออหัวดำมึงรู้เลย
ศพเยอะ
ศพต่อมา
มึงซ้ำเลยเดี๋ยวพวกกูเลี้ยงให้มึงซ้ำเลย
บวกแล้วเพื่อนเราบวกแล้ว
ซ้ำไปซ้ำไปมันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรเสียงไม่มีเลยเสียงยังไม่มีเลยไอ้เหี้ย
เล่นบ้านหน่อยแพ้มาเล่นบ้านหน่อยชุบไปชุบไปคนถือศพชุบเลย
ไป
ด้วยดึงศพไปต่อไป
อย่าลืมดึงศพอย่าลืมดึงศพ นะมึงต้องดึงศพนะทุกคนนะมึงต้องดึงศพนะใครบ้างนะ
ฝั่งซ้ายปืนซ้าย
รู้ปืนปืนปืนอยู่ในตีน
ซ้ำเอาเอามีดซ้ำ
เอ้ยมึงเกี่ยวมาดิมึงอยากให้มันทะลุบ้านมึงเกี่ยวมัน
ไป
เอาไหวเฮียได้ยินข้างเดียวเนี่ย
ทำไปทำไปคนเดียวคนเดียว
ฝั่งขวามึงซ้ำมันดิฝั่งขวาเหรอฝั่งขวา ขวาไม่หนึ่งตัวซ้ำมัน ขวาไม่หนึ่งตัวซ้ำมัน มึงซ้ำมัน
เอ้ยกูชุบมึงอะมึงเอาเพื่อนหน่อยดิเฮ้ยมึงวิ่งหนีเพื่อนอะ
ยี่สิบห้าแล้วไหวไหว
ขวาขวามีหนึ่งตัวซ้ายมีหนึ่งตัวมึงเอามึงเอาปืนให้ตายเอาปืนให้ตายน้องเอาปืนให้ตายมึงเอาปืนให้ตายปืนหนึ่งขวาหนึ่งตัวซ้ายหนึ่งตัว ขวาหนึ่งตัวซ้ายหนึ่งตัว ขวาหนึ่งตัวซ้ายหนึ่งตัวไม่มีอะไรชิวมากชิวมาก
รีเพื่อนก่อนนะรีเพื่อนก่อนนะศพบวกจัดเลยคนบวก
เพื่อนไหนเพื่อนไหนดิเพื่อนไหน
เลยไปศพเลยก่อนจะติดเล่นดึงเพื่อนก่อนจะติดเล่นโอ้โหคนบวกจัด
ไปเราไป
แล้วยี่สิบแปดแล้ว
ปืนอยู่ตรงนี้
วอยี่สิบเก้าวอยี่สิบแปดหายสอง
แล้วหายสองหายสองหาเพื่อนดิ
เพื่อนหายนะเพื่อนหายนะ
หลบปืนฮัลโหล
กดปืน
ปืนมาปืนมาหนูปืนมาหนูปืนมา
ไอ้เหี้ยมึงยิงเยอะเหรอไอ้ควายเหี้ย มึงอย่ายิ้มไอ้สัตว์มึงอย่ายิ้มไอ้เหี้ยกูรู้มึงแอบยิ้มไอ้สัตว์มึงแอบยิ้มครัวอะไรมึงมึงแอบยิ้มครัวอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์แผนไหนแผนไหนก็แพ้มึงจะเล่นที่ไหนก็แพ้ไอสัตว์กูบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเดฟนะเอ็ดนะไอสัตว์หรือว่าเวลนะใต้ตีนเดมอนเซนเทียไอเหี้ยมึงใต้ตีนกู
ตายไปละแล้วกูซ้ำตายไปละไอ้ควาย
มึงใต้ตีนพวกกูมึงฟังเลยมึงใต้ตีนไอสัตว์
เอ็มโบโม่มึงแพ้กูอีกแล้วมึงแพ้กู
มึงเข้าใจปะ
มึงโหดจริงนะอ๋ออ่ะเอออ่าอ่ามึงว่าพี่พี่ผ่านกูเล่นได้
กระสุนหมดเติมกระสุนหน่อย
ธนวัฒน์มาได้อะไรธนวัฒน์
มากลับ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 
พอแล้ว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 ออกมา
เอาศพเอาศพปืนเอาศพปืนเอาศพปืน
หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ยโดนจืดอุ๊ยโดนจืด
ต้นไฟที่ตี
เป็นได้แล้ว
กูรู้เพื่อนไปสองนะ
ต้นไฟที่ตี
ยิ้มเนี่ยมันยิ้มมันยิ้มมันกูกูเอาพี่ฝนกับมึงไปอะ
อะไรนะ
ไม่จี
ไม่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 พี่จีจัด
ไอ้ไอ้แป๊บทุกคนทุกคนเงียบแป๊บนึงเงียบหน่อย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  ว่าไงนะว่าไงนะปืนว่าไงเอากระสุนเหรอ
กระสุนกระสุน
หมดกระสุนหมดไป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 เรเบลไปไม่ได้ไม่ได้เซ็ตมาโทษที
รับคูดาวหน่อยนะ
ไปมาไปกระสุนมาหนึ่ง
มันพี่จอนขึ้นมาเลยพี่จอนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเอสเจ็ดสิบขึ้นมาขึ้นมา
ประกอบไปคัน
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเล้าเขานะให้เขาวิ่งผ่านเฉยๆนะไม่ต้องไปเล้านะ
เรามันโดนแบงค์ลิส
เราอาจจะปรับแต่เดี๋ยวเอาศพไป ตัวนึง
มีชาไหมอยากได้ชาว่ะ
อยากบีบคอคนว่ะเหี้ยใครแม่งด่าเบลว่าอยากบีบคอคนเว้ย อยากบีบคอคน
อยากถีบหน้าคนว่ะ
น้องน้องน้องเลือดเตรียมตัวเลยน้องน้องเลือด
สภามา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 
น้องเลือดเตรียมตัวเลย
ไฟกลางขอแข็งๆนะไฟกลางขอแข็งๆนะหลังบ้านจะ
ดึงไวนะดึงเพื่อนไวนะ
เอาเดี๋ยวยิงยิงเลย
ยิง
แล้วเริ่มแล้วอะไรตัดจะปีนเกลียวเด็กขี้อ่ะ
มึงอ่ะปีนเกลียวเด็กเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรตัดไอ้ทุเรศมึงเป็นเหี้ยอะไรบนควยอะไรควายอมแม่
อ่อนก็มึงคู่อะไรไอ้เชี่ยอ้วนไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อมหน้ามึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรทุเรศ
เหี้ยแกงกาดไอ้
ควาย
ปีก็ขี้ข้าเขาไอ้เหี้ย
ขี้ข้าหน้ามึงอ่ะโอ้มึงทำยังไม่ได้เท่ากูเลยควายมึงทำยังไม่ได้เท่ากูเลย
สี่ศูนย์สี่ศูนย์จำไว้ว่าสี่ศูนย์ไอ้กระจอกสี่ศูนย์
ไอ้สัตว์ยังอมเงินไปขายอยู่เลยเด็กเหี้ย
ด้วยดึงเขามาด้วย
แกงกาด
ไม่พี่จอนระวังพี่จอนไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายจอนยังไม่ตายจอน
ไอ้เหี้ย บอกเวลเวลที่ฆ่ามึงเหี้ยอะไรมโนไอ้สัตว์ตัวกากเลยไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนเลยมึงไอ้เสี่ยวเว้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ควายเวลที่มันอยู่ได้ทุกวันนี้มันก็บารมีกูไอ้โง่
กูเลยโง่คุยอะไรสัตว์โง่คุยอะไรไอ้เหี้ยทำแก๊งมาก็แพ้เขาหมดไอ้ควายมาปลดแก๊งสองวันไอ้เหี้ย
ศพน้อยศพน้อยดึงศพน้อย
ไอ้เหี้ยผัดไอ้สัตว์นี่ทำเหี้ยอะไร
มึงศพมึงศพมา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 ไหวไหวไหวตอนนี้ชิวตอนนี้ชิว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 ไม่มีอะไรชิวไม่มีอะไรชิวไม่มีอะไรชิวไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มาซ้ำ
มาซ้ำมาซ้ำตัวนี้มาซ้ำตัวนี้ฟังมาซ้ำมาซ้ำ
ไอ้ควยเล่นก็กากไอ้เชี่ยซ้ำเป็นบ้า
ดึงไม่ดึงไม่ศพยังน้อยนะศพยังน้อยนะศพยังน้อยนะ
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเสี่ยวซ้ำเป็นบ้าไอ้เด็กเก๋อไอ้ควยเล่นก็กากมึงไอ้ขี้ข้ากูไอ้เด็กเหี้ยเล่น ไม่ได้ขึ้นกูเลยไอ้ควาย
เพื่อนน้อย
เขายิงให้ซ้ำยังไม่มี
อย่ามัวบัฟอย่ามัวบัฟอย่ามัวบัฟนะ
เล่นหน่อยคิงๆหน่อยค่อยๆดันค่อยๆดัน
ตายเยอะนะตายเยอะ
ไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์
ไม่หายเยอะนะ
ไหวไหวไหวไม่เป็นไรไหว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 เลยไหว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 
จุดยืน
ไหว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 ไม่ไม่ไหวไหวไหวใจเย็นใครอย่าบอกไอ้ใจเย็นฟังเสียงกูมึงไหวมึงไหวมึงใจเย็นมึงไหวใจใจเย็นไหวได้ไหวได้ไหวได้ใจใจเย็นได้ใจเย็นได้มึงไหว
ศพเยอะ
แล้วหลังบ้านศพเยอะแล้วหลังบ้านศพเยอะแล้วดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีก
ไหวไหวไหวดึงมาอีกดึงมาอีกไหวไหว
ถ้ามึงไหวแล้ว
มึงพูดแก๊งสองวันไอ้เหี้ยแต่เปรี้ยวอย่างมึงก็โดนท่อนตีนกูจะบอกให้
เก็บไว้หนึ่งตัวเอาไว้ด่าด้วยนะอย่าลืมนะ
เพื่อนก่อนนะชุบเพื่อนก่อนนะอย่าลืมนะ
เพื่อนด้วยนะเพื่อนหายเยอะ
ถึงเพื่อนเอาเพื่อนนะถึงเพื่อนเอาเพื่อนนะถึงเพื่อนเอาเพื่อนก่อนนะ
แก๊งสองวันแต่เปรี้ยวต้นตีนก็โดนครับไอ้เหี้ยที่นี่ไม่ใช่รูพวกมึงไอ้สัตว์กลับไปที่เดิม
เราอยู่คมนะศพเยอะนะศพเยอะนะ
ไหวนะไหวนะเพื่อนมั่นใจนะเล่นมั่นใจนะเล่นมั่นใจนะไหวแล้วไหวแล้ว
ผมคนนึงดิพี่ไหว
มึงยังอีกเยอะนะไอ้เหี้ยกูเซขนาดนั้นมึง
มาอีกกระบอกทะลุขึ้นมาอีกกระบอกเลยป่ะ
เพื่อน
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พี่
เพื่อนนะ
โอ้โหเดินผ่าน
ปืนอยู่ตรงกลางปืนอยู่ตรงกลาง
มึงแก้ดิมึงแก้มึงแก้ดิมึงแก้ดิ
ต้องทะลุ
ต้องทะลุขึ้นมานะหลังหลังบ้าน
ศพมาได้เรื่อยๆศพมาได้เรื่อยๆ
ไหลศพเรื่อยๆไหลศพเรื่อยๆชิวๆชิวๆไม่มีอะไรเลย
ไหวแล้วไหวแล้ว
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เฮ้ยมึงหาหาเพื่อนดิหาเพื่อนอีกเก้าคนหน่อยหาเพื่อนอีกเก้าคนหน่อย
อยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน
เอาหน่อยเอาหน่อยเราบวกคนละบวกเอาเลย
ไปตุ๊บไปชุบ
ท้ายของมัดมึงจำไว้ตัวสุดท้ายของมัดแล้วมันต้องรีบต่อยนะไอ้เหี้ยยืนปั๊บ
มึงต่อยมันมึงต่อยมัน
ต่อยมึงต่อยมึงต่อยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยในปากเยอะ
เพื่อนหน่อยนะเอาเพื่อนหน่อยนะอย่าอย่ามัวบัฟนะเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ไปแล้วไปจัดเลยไปจัดเลย
ปัญญาอ่อนไอ้ควายไอ้สัตว์ตัวเออเลยไอ้เหี้ยมึงว่าเขาแบกกูป่ะมึงว่าเขาแบกกูป่ะไอ้สัตว์ควายไอ้เหี้ยก่อเขาไอ้เหี้ยไอ้โง่ควายไอ้เหี้ยไรไรประโยชน์ไอ้สัตว์ควายอย่างน้อยกูมีประโยชน์มึงไอ้ควายไอ้เหี้ย
กระจอกกระจอก
กระจอกไอ้เหี้ยตัวกากเลยไอ้สัตว์ก่อเขาไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ร้อนดิมึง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 ร้อนดิ
เหี้ยอะไรแล้วนี่อะไรมึงร้อนไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวไรประโยชน์ไอ้เหี้ยก่อเขาไอ้สัตว์มึงว่าเขาแบกกูป่ะ
ฮัลโหลศพไอ้พามศพไหนวะกูขอศพหนึ่งดิ
ไม่ตัดอ่ะเพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนหายไปไหนนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวนะหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวเก็บไว้เพื่อนด่านะหนึ่งตัวนะ
ค่อยนะค่อยค่อย
ต่อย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 เด้อต่อยดีต่อยดีใครใครด่ากลับบ้านไปใครใครด่ากลับบ้านไปด่า
นี่นี่ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ป้าที่ว่าเสียงดังๆเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ยน่ะเสียงดังเอ้ยมีมีเสียง
ในบ้านในบ้านดูดิดูไอ้เหี้ยขี้ข้านนี่ดิ แต่ผมบอก
เอาวันนี้นี่ไอ้ตัวเสียงดังเอามานี่ที่มันด่ากูเนี่ยเอามาเอามานี่นี่ถอยหลังกันมาถอยหลังกันมา
อ่ะมึงฟังนะมึงฟังนะไอสัตว์มึงฟังกูนะไอสัตว์ที่มึงอยู่แก๊งไหนเนี่ยแล้วเขาเกลียดขี้หน้ามึงเนี่ยเพราะมึงทำแค่เลียตีนเขาหมดประโยชน์ก็โจทย์กันไอทุเรศมึงเป็นเฮียอะไรไอสัตว์ฮะมึงร้อนเหรอมึงวอนมึงวอนเหรอไอสัตว์มึงต้องการตีนป่ะไอ้เฮียทุเรศต้องการควยอะไร
เตรียมตัวชื่อก็เสี่ยวไอ้สัตว์ข้องใจเหรอ
พอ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 ไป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 
อยากรู้จักกูมากกว่านี้ป้าไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยสะทุน
มา ถ่ายรูปไปหน่อยดีเฮียถ่ายรูป
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ story fight ตรงนะครับ แบบนับ fight นะครับ ระหว่าง story แก๊ง Zentiar กับ Dept นะครับ โดย Zentiar เป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ ครับ ทั้งสองแก๊งมีอะไรพูดคุยกันไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
ผมมีครับ
เรื่องอะไรครับ
ผมฝากสภาไปบอกนะครับสภา
คุยได้เลยครับ ไม่ต้อง
พูดได้เลยไหมครับพูดได้เลย
พูดได้เลยครับ
ก็เห็นบอกอยากแก้ครับ
อ๋อ
ผมก็พร้อมเอาส้นตีนประเคนให้นะครับ